Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง AlgobalenO นะ วันนี้ผมจะมาสาธิตแนวทางการโชว์เลนกับอ่าไอรินะ ตัวที่ผมจะเอามาวันนี้ก็เหมือนเดิมนะเป็นอัลเลนนะ ต้นเกมเนี่ยเราก็เช็คของก่อนนะว่าเขาเอาอะไรมา ตอนนี้มีแข็งอยู่สองตัวนะ เป็นเอลซูกับไอริ ตอนนี้เราก็ลอยนะ ตีเขาเวลหนึ่งยังไงเราก็ชนะนะ รอไปก่อนนะ ตอนนี้ โอเค เหมือนเขาจะไม่มานะ หรือเปล่าเขาน่าจะรอปลาดาวกระจายนะ เราไปเคลียร์ creep ก่อนเลยก็ได้นะ ไปแล้วเราก็ตี creep ไปนะปกติ แล้วก็รอหลบดาวกระจายนะ ถ้าเกิดเขาจะปามา เอาเอาหมดแต่พูด ไปดูเพื่อนอยู่นะ ตานี้ตาแรกของวันเลยนะ ตื่นมาก็เจออย่างนี้เลย เพิ่งตื่นเลย โห เอาโดนลัดอีก เรียบร้อย ไปแล้วศักดิ์ศรี offlane ผม ไอริเป็นตัวละคร late game ที่น่ากลัวตัวหนึ่งนะ น่ากลัวมากนะ ยิ่งช่วง late game แบบแบบมีของหมดแล้วเนี่ย โอ้เน็ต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 ไปแล้ว โอ้โอ้ทะลุ map โอเค เดินไม่ค่อยติดนะ โอ้ โอเค น่าจะมานะตอนนี้ อุ้ยล็อกไม่โดน ไอริเป็นตัวละคร late game นะ ตัวเราก็ late game แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการตีแบบยืนตีกันตรงๆเนี่ย ยังไงอาเลนก็ชนะนะผมว่า เราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะ พยายามประคองเกมไม่ให้เงินห่างมากนะ ไม่งั้นจากที่ว่าตัวเราสู้ได้จะกลายเป็นตัวเราแพ้นะ เราก็รอ last creep นะ ถ้าเกิดเขาพุ่งมาแล้วก็หาจังหวะดีๆ แล้วก็ล็อกให้ทันนะ โอเคล็อกโดนนะ โอเค อุ้ยบัตเตอร์ไฟมา โอเค ล็อกขาโดนนะ อุ้ยรอด อุ้ย เจ็บยังไงรีเลือดก่อนนะ เหมือนบัตเตอร์ไฟจะลงนะ ถ้าเกิดเราเสีย creep wave นี้น่าจะไม่ดีไปนึง โลบโลบโลบ โอเค ไปนะ น่าจะมังกรนะ เงียบไปฮะ เดี๋ยวเขาได้ยิน โอเค ลา creep ได้อยู่นะ โอเคครับ ทีมเขาขึ้นมานะตอนนี้ น่าจะอยู่แถวมังกร อุ้ย ไอรีบไปกลางนะ ผมไปรีเลือดก่อนนะ เดี๋ยวผมค่อยกลับมาอีกทีนึง เพื่อเราเปิดมังกรแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปเติมเพื่อนนะตอนนี้ บัตเตอร์ไฟวีล่าไอริน่าจะอยู่ ไม่ก็ไปรีเลือดนะ มีทาจิด้วย โอเคไฟห้านะอย่างวันนี้ ผมต้องรีบไปเติมนะ อุ้ย เสีย first blood โอเคได้ mage เข้ามานะ เราล็อกกัน โอเค ล็อกโดน ผมจะสี่นะ โอเคสี่แล้ว เฮ้ยไม่ต้องเอ็กคิวนะ ได้นะ เล่นได้นะ โอเคเพื่อนเราถอยนะ เราก็รีบเคลียร์เลนก่อนเลยนะตอนนี้ ดักไว้ก่อน โอเคล็อกโดน หืม เขามีต้านซีซีแน่เลยรองเท้าต้านซีซี อ๋อเคลียร์เลนปกตินะตอนนี้ เรามี buff มังกรนะ ไอริมีแข็งนะ เคลียร์คลิปปกตินะ เคลียร์เราเคลียร์คลิปเสร็จก่อนนะเราได้เดินก่อนนะ ตอนนี้เลือดน้อยนะไปรีก่อนนะได้นะไม่ต้องรีบ โอเคฮะ เนี่ยเรารีเลือดเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าเลนทำไมเหมือนเดิมนะ โอเคฮะพอเลือดเต็มไป หืม ยกสวยอยู่นะ ข้างล่างมีประเด็นนะ รีบกลับเข้าเลนนะตอนนี้ไอริอยู่กลางนะผมได้เคลียร์ก่อนนะแบบนี้ แต่ไอริจะรวยมากนะเขาแท็กกลางทุก wave เลย เคลียร์แบบนี้แล้วก็ได้เดินก่อนนะเคลียร์ก่อนเดินก่อนนะ ลงไปเติมนะฮะตอนนี้ โอ้โห อุ้ยเพื่อนมีไฟ ผม combo กับม้าได้นะตอนนี้ ตอนนี้ผมกดมากับเพื่อนนะห้าคนเลย อุ้ยลงไปเติมมัน อุ้ยอย่างนี้ตายหมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะไม่ต้องมีผมนะอย่างนี้ อุ้ยสวยโอเคหมดแล้วนะเหมือนไอริจะลงนะเราดักไว้ก่อนดีกว่า มาไหมมาไหมเอา เหมือนจะไปกลางนะไอริ อู้บัตรมาเคลียร์ดักอยู่ ดักใจไหมรอหลบก่อนนะ โอเคไม่ปานะเขาเคลียร์คลิปกลางแล้วจะขึ้นบนเลยนะ เราก็รีบเคลียร์นะเราเพื่อนมาเคลียร์ได้โอเค ตอนนี้เราก็วิ่งปื๊ดขึ้นบนไปเลยนะ ไอริรวยมากนะตอนนี้ ดูดิตังค์เขาสองพันสองละผมยังพันหกอยู่เลย แบบนี้ถือว่าไม่ดีนะ ไม่ดีกับตัวเราอะ ของเขานำเรานะแบบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอเอาตังค์เลยเลยไอริ โอเคเคลียร์เลนก่อนนะ เคลียร์เสร็จก่อนครับโอ้ยกดยกเลิกไม่ติด โซนแนวซ้ายเพื่อนนะอุ้ยป่าเราโดนนะ ป่าเราโดนนะรีบไปเติมเพื่อนก่อนนะตอนนี้ เคลียร์ตายโอเค ไปเลยอุ้ยเอลสูฟิกเกอร์ ข้ามคือไปไม่งั้นเขาตายนะโอเคเฮสคิวทาจิตายนะ อย่างนี้น่าจะได้บนนะผมขึ้นบนก่อนนะ เฮ้ยเพื่อนเอากลางอยู่ ขึ้นบนเลยนะตอนนี้ อาจจะได้บนนะ อาจจะนะตอนนี้ถ้าเกิดเขาไม่ขึ้นมา เคลียร์เคลียร์คลิปก่อนนะ โอเคครับ แล้วก็มารอดูนะไอรีขึ้นมาไหมนี่ไงไอรีขึ้นมานะ เมจเราอยู่ล่างนะล่างมังกรก่อนเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์คลิปกลางนะ จังหวะนี้เพื่อนผมบอกว่าเอามังกรนะผมก็เลยเปิดรอเลย แต่ผมกลัวมีคนมาซ้อนนะ โอเคทีมก็โผล่แบบนะล่างสองตัวนะ เฮ้ยล่างสามเลย กลางหนึ่งนะไอรีอยู่บนคนเดียว รีบเคลียร์คีย์มานะได้บนได้นะอย่างงี้ม้ามี ulti ด้วย อุ้ยยกไม่โดน รอนะรอนะ เขายังมีแข่งอยู่นะถ้าจำไม่ผิด โหเคลียร์ creep เสร็จแล้วเขาออกทางนู้นแล้วนะ รอดเรียบร้อยผมเคลียร์ creep ก่อนนะ ถ้าไม่ได้เอ่อถ้าไม่ได้คนเนี่ยอย่างนั้นก็ยังได้ป้อมนะ โอเคฮะ เคลียร์ creep ก่อนโอเค เพื่อเราจะมีประเด็นนะผมจะดันบนก่อนนะ โห บวกกันแล้วนะ รอป้อมแตกนะเดี๋ยวผมจะรีบไปช่วยเพื่อน โอเค โอเคได้เอลสุโอ้เอลสุมางี้โอเคล็อกไอรีไว้ก่อนนะ เรียบร้อยไอรีตายนะโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนรับให้เพื่อนก่อน ผมไม่มี ulti นะอุ้ยโอ้โดนจุ๊บ ไปเลยโอเค มาดิทาจิ อุ้ยล็อกไม่โดนได้อยู่ โยกเจ็บอยู่นะ อุ้ยปาดสามโอ้โหเจ็บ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 ปล่อยให้เพื่อนเก็บไปนะ โอเค เราก็ไปรีก่อนได้นะแต่ตอนนี้ผมจะเปิดมังกรก่อนนะทีมเขาตายสองแล้วก็ที่เหลือไปรีนะ น่าจะได้มังกรอยู่ เดี๋ยวรีบตีมังกรแล้วก็รีบไปรีเลือดนะ โอเคฮะมังกรตายนะไป รีเลือด ถ้ามีอะไรมาผมกดสองพุ่งออกไปได้นะโอเค ไม่มีใครมานะ ก็เหมือนเดิมครับรีเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าเล่นนะ ตอนนี้ไอริกับเอลสุยังมีแข่งเหมือนเดิมนะอุ้ยไม่ใช่ดิเหมือนเอลสุก็ขึ้นเป็นแข่งมาเลยนะ โอ้ยเกือบไปละไอริเกือบตีป้อมละ เราสู้ไอริได้นะ ถ้าเกิดเราเปิด ulti ก่อนเนี่ยเขาจะกดแข่งนะเสียเปล่าเลย ก็รอเป็นจังหวะที่แบบ หาจังหวะดีๆนะโอเค เคลียร์คลิปปกตินะ แล้วเขาจะบอกเราก็รอจังหวะดีๆนะล็อกให้โดนโอเคล็อกโดนนะ อู้ไม่ถึง อุ้ยช้าไป รอนะรอนี้เรายังไม่มีล็อกขานะโอเคมาละ ล่างมีประเด็นเนี่ยผมจะเคลียร์กลางก่อนนะ โอเคเขาน่าจะลงมาเคลียร์ช้ากว่าผมนะ โอเคล่างตายสามนะ เคลียร์กลางเคลียร์หมดแล้วนะรีบขึ้นบนไปเคลียร์ wave บนก่อนนะ อุ้ยเอลิ เอลิอาจจะไปปิดเอรันดอร์นะ โอเคเพื่อเราออกอีกซอยนึงนะรอดอยู่ เคลียร์เคลียร์คลิปบนนะ กด ulti ไปก่อนนะถ้าเกิดเจออะไรผมจะได้โดดทัน โอเคล่ามังกรก่อนอุ้ยไม่เอาละเคลียร์คลิปกลางก่อน เหมือน mage เราจะเกิดทันนะมันไม่ต้องเคลียร์ได้นะ บัตเตอร์ไฟอุ้ยตีกลางเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวด่วน ไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่ต้องเคลียร์กลางละ ผมนึกว่าบัตเตอร์ไฟจะเคลียร์กลางเอ้ยจะตีป้อมกลางนะ โอเครีบกันบนกันนะตอนนี้จะกระจายไหมโอ้ ตอนนี้ผมเพิ่งตื่นเลยนะแล้วก็มาเล่นเลย อาจจะมีเบอร์เบอร์บ้างนะโอเค รีเลือกกันนะ รีเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้าเลนเหมือนเดิมนะ ไอรีรีบขึ้นบนไปแล้วตอนนี้ เพื่อนเราเคลียร์กลางได้อยู่มามี ulti ด้วย แต่ล่างเราตายสามนะ ตอนนี้รีบขึ้นบนก่อนนะไปกันบนก่อน โอเค เคลียร์คลิปบนได้นะ อู้อู้อู้เจ็บจังอะ กด ulti ไปกัน อุ้ยเคยไม่กดแข็งเลย โอเคเขามีแข็ง กดแข็งมานะ ช็อตนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดผมฝืนต่อเนี่ยผมไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะมาซ้อนหรือเปล่าผมเลยไปเรียนนะ อย่างนี้ป้อมแตกนะ ก็เหมือนเดิมครับรีเสร็จแล้วก็รีบกลับไปเคลียร์เลนนะ แล้วก็พยายามประคองเกมมาก่อนนะฟาร์มฟาร์มแล้วก็หาตังค์ให้ตามเขาให้ทันนะตอนนี้เขาเงินหกพันสองแล้วผมยังห้าพันกว่าๆอยู่เลยนะ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเมนตัดเลือดนะ จังหวะนี้เราเปิดมังกรได้นะแต่เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนเรามาก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดมังกร เคคลิปบนก่อน โอเค ไม่น่ามีใครมานะ กลางสองไอ้นี้อยู่ล่างนะ ตอนนี้บัตเตอร์ไฟเอานี่ไงบัตเตอร์ไฟอยู่กลางละ ตรงนั้นน่าจะสามตัวนะวีล่าเพิ่งเกิด โอเควีล่าไปกันบนนะ อุ้ยเจ้านี้ combo ไปเลยเจ้าหมา สวยเอาบัตเตอร์ไฟก่อนนะ ที่ผมมีไอคิว สวย โอ้ยังไงยังไงเล่นต่อได้นะ อืม โอ้วีล่ามาวีล่ามาไปก่อนนะ ผมไปเคลียร์ creep บนก่อนนะแล้วก็ค่อยไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ก็เปิดมังกรนะ โอเคเคลียร์ creep บนก่อน โอเคได้ป้อมกลางนะ เจ้านี้เราไปเอามังกรได้นะไม่ก็ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิดมังกรก่อน โอเคหลบมังกรสะบัดหางก่อนนะ แล้วก็ฟันแล้วฮะ รีบเอานะตอนนี้ ทีมเขาตายสามใช้เวลาให้คุ้ม สวย ไปเคลียร์ creep บนอีกรอบนึงนะ creep บนจะมาละ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปเรื่อยๆนะ โอเคไปตีกัน ได้เวลารีเลือดนะ โอเคผมไม่รีเลือดแล้วนะผมเห็นกลางสามตัวนะ ล่างเราทำ creep มาแล้วด้วย เหมือนทีมเขาจะไปเฝ้าแถวคลองนะผมดักไว้ก่อนดีกว่า บัตเตอร์ไฟอยู่ล่างทาจิอยู่ล่างอันนี้อยู่ล่างนะเมื่อกี้วีล่าอยู่บนคนเดียวนะ โอเคทำ creep กัน โอเคฮะเอลสูอยู่กลางนะวีล่าด้วย รับแดงขึ้นอย่างนี้อุ้ยบัตเตอร์ไฟ เห็นไหมเนี่ย รู้ป่ะเนี่ยโอเคไม่รู้ ทีมผมมี stack นะ ฟันเลย โอเคไม่มีคนมาซ้อนด้วยสวยอยู่ สวยฮะได้บัตเตอร์ไฟนะเราได้บัตแล้วนะเราต้องรีบหนีกันนะเพราะตอนนี้ map มืดด้วยเพื่อนเขาอาจจะมาซ้อนนะ นี่ไงนี่ไงทยอยมาแล้ว เราก็รีบไปรีเลือดนะ เพื่อนเรามารับอยู่ สวย นี่ไม่น่ามีคนมาไล่นะ ตอนนี้เราก็รีบไปออกกับเพื่อนนะ เกมมาดีอยู่นะตอนนี้ เอลสุมีแข็งนะ คนอื่นไม่มีแข็งนะคนเดียว มีแค่เอลสุ ไปพอมานะ ไปเลย ขึ้นไปเลยนะ อุ้ย โอ้โดนพิราบจุบกัน โห มันหยุดม้าเราไปได้ โอเค ได้มาตัวหนึ่งนะ โอเค ได้ทาจิ เอาบนต่อเลยนะอย่างนี้ โอเค ในแพทนี้เนี่ย ถ้าเกิดป้อมสองเนี่ยของทุกเลนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นป้อมบน ป้อมกลาง ป้อมล่างนะ ถ้าเกิดป้อมสองแตกเนี่ย มันจะเป็นการ slow creep หรือเป็นคองที่เพิ่งปล่อยมาตามเลนเนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค งี้ผมน่าจะได้บาแลกบนนะ ทีมเขาตายสามเลย โอเค น่าจะได้สามทางเลยนะแบบนี้ จบได้เปล่าไม่รู้นะ ผมได้บนนะ โห คีมาช้ามากเลย ผมน่าจะจบไม่ได้นะ ถ้าเมื่อกี้เข้าไป โอเค เอากลางกัน โห อย่างบอก อย่างที่บอกนะ คือแพทนี้ถ้าเกิดแบบป้อมสองแตกเนี่ย มันจะกันการจบเกมไวนะ มันเลยเป็นการปรับให้คีแบบเดินทุกอย่างที่เดินอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคองที่ปล่อยอะไรอย่างงี้นะ มันจะเดินช้าลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แพทนี้ โอเค ออกกับเพื่อนไปก่อนนะ ม้าไม่มีเลือดนะตอนนี้ เราเล่น ulti combo กับม้าไม่ได้นะ ตอนนี้ก็รอก่อน อุ้ย ลัมเบอร์ตาย ไม่นะ เจ้าหิน อุ้ย ไปแล้ว เจ้าหมา ไปแล้ว นี่อยู่ในเมด โอเค สวย อู้ ไม่โดนป้อมตี ได้บัตนะ สวย ออกก่อนนะ ผมไม่มีเลือดเล่นละ โอ้ หมาเรามีเกิดนะ โอเค ยังอยู่ อู้ โอ้โห โห ใครเห็นก็ว่าตายนะ ผมไปที่เรื่อยนะ หลังจากเราใช้บารมีหลวงพ่อมาแล้วเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็ไปออกกับเพื่อนได้แล้วนะ โห ใครเห็นก็ว่าตายนะเมื่อกี้ อีกนิดเดียวเอง แต่ดีฮะเรารอดมา ผมไปรอทำคลิปบนก่อนนะ ทีมเขาตายหนึ่งนะ บัตรเพิ่งเกิด โอเค ทำคลิปบนเสร็จแล้ว ผมก็จะไปออกกับเพื่อนแล้วนะ ตอนนี้กลางสองแล้วไอริตาย โอเค กลางสามแล้ว เหลือบัตเตอร์ไฟคนเดียวนะ ที่ยังไม่โผล่นะ อุ้ย โอเค ทาจิไปนู่นแล้วนะ ทางขวา คลิปกลางจะมานะ ปรับแดงขึ้นงี้ เวทกันนะ เหมือนจะมีประเด็นนะตรงนั้น ไปซ้อนกัน รอซ้อนนะ รอซ้อน อุ้ย เดี๋ยวรอขึ้นวินไปนะ นี่ไง วินส่วนตัวครับ ไปแล้ว โห ไม่โดนอะไรเลย โอเค เอาทาจิก่อน โห แรงนะ แรงนะ สวย ได้ทาจินะ โอเค ผมล็อกโดน สวย ได้ไอรีนะ โอเค ตายสี่ เรียบร้อย โห โห ที่ผมดูจัดเลย ดูดิ โอ้ เรียบร้อย ตายห้านะ งี้น่าจะจบได้นะ เรียบร้อย คีปมาด้วย จบไปนะ สวย เรียบร้อยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดหรือคำแนะนำอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ